สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ
ไป
ตอนนี้อยู่กับผมเช่นเคย SuntimeNow วันนี้ผมมา challenge พี่ชายผม challenge ในวันนี้คือ วันนี้พี่ชายผมต้องปกป้องผมภายในเจ็ดนาทีสามสิบวิผมจะยืนอยู่เฉยๆเลย เป็นไงไปดูกันเลยครับ โอเคพี่ชายไป
ลุยเอาว่ะมี challenge ครับทุกคนจังหวะนี้ challenge จากน้องซันนะครับผมว่าต้องปกป้องน้องซันภายในเจ็ดนาทีครึ่งให้ได้จนจบเกมนะครับไปพร้อมแล้วลุย
โอเคจับ ด่านแรกเคลียร์ไปแล้วนะทุกคนดู ด่านแรกเคลียร์ไปแล้ว ต่อไปด่านที่สอง
ด่านที่สองนะว่า
ไม่ต้องรีบก็ได้นะพี่ชาย ไม่ต้องรีบก็ได้ ช้าๆหน่อยก็ได้พี่
ได้ช้าๆหน่อยเหรอ
อืมช้าๆหน่อย
ช้าๆหน่อย
อันนี้ผ่านไปด่านที่สามแล้วคุณดู เหมือนพี่เขารีบมาจากไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
รีบมาจังหวะนี้ต้องรีบ ทำเวลา ทำเวลาทำเวลา
เงินเงินรางวัลห้าสิบแต่พี่เงินรางวัลห้าสิบพี่โดนตัดไปจากสควิดเกมแล้วนะ
โอ้โห
ตอนนี้ผ่านไปด่านที่สี่ครับ ผ่านไปเร็วมากนะคนดู ผมไม่รู้ว่าเขาจะทำเร็วขนาดนี้
เร็วเหรอ เร็วเหรอวะ
ตอนนี้เหลือเวลาหกนาทียี่สิบวิครับ เวลาเหลือๆผ่านไปด่านที่ห้าครับ
ไหว ไหวอยู่วะ ไหวแหละต้องไหวจังหวะเนี้ย เพื่อเงินหนึ่งร้อย
ห้าสิบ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 โดนหักไปแล้วโดนหักไปแล้วอย่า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 
<laughs> จะทำได้ไหมทำต่อได้หรือเปล่า
ตอนนี้ห้านาทีสี่สิบแล้วพี่
ใช่ครับ ตอนนี้ห้านาทีสี่สิบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยเขาผ่านไปอย่างรวดเร็ว
เฮ้ยทำไมด่านมันเยอะจังอะปกติมันต้องขึ้นด่านฟ้าแล้วนี่ อะไรวะเนี่ย
เออเดฟเอาเขาอาจจะรู้ก็ได้ครับพี่ชายเดฟเขาอาจจะรู้
จริง เรียบรู้ปะเนี่ยปกติมันต้องขึ้นด่านฟ้าแล้วนี่สามสี่ด่านแล้วเนี่ย
น่าขึ้นด่านฟ้าแล้วพี่ผมว่า
เนี่ยอันนี้ด่านฟ้า
เหลือเวลาห้านาที
โอ้โห แล้วมันข้างบนกี่ตัววะเนี่ย
ผมโดนตีอยู่นะพี่ผมโดนตีอยู่นะพี่
โอเค อย่าตายอย่าตาย เล่นด้วยได้ครับแต่ขอทำ challenge ก่อนนะครับ
พี่เวลาสูสีพี่เวลาสูสีพี่ต้องเร็วกว่านี้พี่พี่พี่เร็วกว่านี้
<laughs> แล้วห้องมันเยอะด้วยไงประเด็นอะ
สี่นาทีสามสิบพี่สี่นาทีสามสิบพี่
ไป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 ลุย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 
ไม่ตก
Challenge นี้มา
วิทัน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  ผมยืนไหนดีผมยืนไหนดีตรงนี้แล้วกัน
เอาเลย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 
อันนี้ผมจะยืนเฉยๆเลยนะท่านผู้ชมผมจะปล่อยพี่เขาเล่นเลย
<laughs> เราไปยืนจุดเกิดพอดีด้วยนะ
สามนาที
สองนาทีวะ
สี่สิบครับตอนนี้ เวลา เหลือๆครับพี่ชายไม่ต้องรีบ
เชงเชง
ซอมบี้ขึ้นมาตีสิซอมบี้โอ้ซอมบี้ไม่ขึ้นมาตีโอ้
ตีไม่ได้ ห้ามตีห้ามตีห้ามตี
เหลือสามนาทีครับตอนนี้
โอ้โหเอางั้นเลยนะ
เฮ้ยมีคนชุดบาสมาเอ้ยซอมบี้ตีเอ้ยซอมบี้ผลักผมไม่ได้กดนะ เลือดตอนนี้ประมาณห้าสิบเปอร์ครับตอนนี้ห้าสิบห้าเปอร์
โอ้โหแล้วซอมบี้มันดันมาตรงนี้ด้วยนะประเด็นนะ
เหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายพี่ เออสองนาทีนี่หว่า
เกมนี้ดูยืนนิ่งไปก็น่าจะไม่มีผลนะ
ซอมบี้ตีแรงกว่านี้หน่อยสิ แล้วตอนนี้
ตีแรงแค่นี้พอแล้ว
เลือดเหลือสามสิบหกเปอร์เซ็นต์นะตอนนี้เลือดเหลือสามสิบครับตอนนี้
เราไปชี้จุดเกิดซอมบี้มาดี
สามสิบวิสามสิบวิในเกมเหลือสามสิบวินะครับชีวิตจริงเหลือหนึ่งนาทีสามสิบวิ เฮ้ยไหวชิวพี่ชาย
จริงจริงน่าจะไหวแหละ
โอเค เดินเล่นดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวจะเล่นไปไหน
บอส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 
เดี๋ยว จะเล่นไปไหน
หยอกพี่หยอกหยอก
ไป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 ขึ้นเครื่องบินขึ้นเครื่องบิน
บินไม่มาพี่ผมโดดตึกดีกว่า
ไป ไปเลยไปเลยขึ้นเครื่องไปเลย เฮ้ยทำทำได้อยู่อ่ะ อู้
โอ้เวลาไม่หนุกเลยเวลาไม่หนุกเลย
เฉียวเฉียด <laughs> เราไม่นึกตรงไหนวะเนี่ย
ร้านดีกว่า
ไปไป easy
ทวงทวง โอเคนะผู้ชมตอนนี้เหลือเวลาสามสิบห้าวินาทียังไงก็เหลือเฟือ เพราะฉะนั้นก็เรียบร้อยครับเสียตังค์
จริง เสียตังค์มีคนเสียตังค์มีคนเสียตังค์
ไอ้ครั้งนี้เขาทำเร็วกว่าครั้งที่แล้วว่ะนี่วะ
เฮ้ย
รอแป๊บนะพี่ชายรอแป๊บหนึ่งโอเคก๊อปปี้
เยอะ ทำไมต้องดกมาก่อนดำ หมายถึงอะไรดกวะนะ
โอเคนะคุณดู เอาว่าขึ้นแจ้งโดเนทได้เลย
มาเลยครับผมนี่ เสียเงินไม่น่าเลย
อ่าเรียบร้อยโอเคเรียบร้อยนะครับคนดูประมาณนี้
เสียเงินไม่น่าเลย เป็นว่าความอยากรู้อยากเห็นนะครับผมว่าทำ challenge ได้หรือเปล่านะฮะเรียบร้อย
ตามนั้นนะครับคนดู
ในที่สุดนะครับผม finally
ฝากกด
เรียบร้อยครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับอันนี้ครับเดี๋ยวผมฝากช่องพี่เขาด้วยนะครับนี่ครับช่องนี้เลย ไปติดตามกันได้อืม เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย
ขอบคุณมากครับ
ครับผม